บอกผู้เสมอ
โอ้ย
วันนี้ลุย Saha โดนทันที
ซื้อซื้อเอาเข้าเอาหนวดเต็มที่หนวดเข้าลงมา
เอาเอาจะไป
เลยหนวดเข้าไหว
ไปเดินไปเลย
อย่าหลับเลย
ตรงรัก
ดูไว้ว่าแม่ ผมต้องใช้เหล้าอ่ะ
ยังเปื้อนเสื้อมัน พี่ตกเสื้อมัน อันนี้มันเขาเขาเขาตาย มันไม่ มันจะเข้าตาเนาะ
เดี๋ยว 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 โอ้โหนี่ไงนะ โอ้
บอดี้ พอแล้ว
โอ้ย
พอแล้วมันมันไหลแล้วมันไหลแล้วมันไหลแล้ว
เฮ้ยโอ้ยไปไหนอะ เอาดิ โอ้ยเสือ เฮ้ยบอก
แขนแขนแขนพอแขนพอแขนไร้พังแขนไร้พัง
ไอ้นี่มันคือเมื่อยนะ
พอเร็วพอเร็วขามันเละเร็ว มันไหลออกเนี่ย คิวคิวชิ้นกันคิวติดกันคิวติดกัน
กูแล้วแม่กู
คิวติดกัน อืมคิวติดกัน
ไอ้ตรงจะเสียงดังไปจะไปที่ไหนที่ไหน
นี่สิถือตาน้องนี่ถือตาน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็ม
เดี๋ยว
เนี่ยเนี่
เดี๋ยว บักบักหนุ่มสายยันเดี๋ยวเดี๋ยว
ย เห็น
เดี๋ยวมันยังเดี๋ยวมันยังเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แม่งเห็นมันเดียวแต่ถึงทหารมันทิ้งเกลือจบแม่งกูดำประตู
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเต็มเนี่ยมันเต็มหนาดำ
มูดังมูดังมูดัง บอกสายันสายันสายันข้างข้างข้าง
มันเดี๋ยวผมไปเดี๋ยว
ปวดใจไร
กูไม่อายกูเห็นงอนมาเนี่ย
เฮ้ยพอพอตัดตัดมันติดยากจริง
มันสีเรียมันอยู่ติดปากมันเข้าปากสีสีเดี๋ยวไอ้ต้มผมใช้เข้าไป
ยังไม่กลัวตำหมากู
จอนจอน พี่ตรง ยัง
บ้าหมดเลย
พอใจพี่แล้ว
ไอ้ขอแล้ว
บอกว่าเนอร์เป็นคนต้นคิดเด้อบอกว่าเนอร์เด้อ ว่าเนอร์เอามึงทำเพื่อนอย่างนี้ได้ไงวะ
ยูทูบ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 
นาที พอแล้วพอแล้วพอแล้ว